เอามะลิพี่เจ๊กไปเที่ยว
นี่คือหน้าของคนร้ายที่พาแมวมานะคะจริงๆฉันน่ะไม่ใช่คนสมรู้ร่วมคิด
ไม่ใช่คนสมรู้ร่วมคิด
เอาแมวออกไปสามชั่วโมงมั้ย
เออว่ะพี่มันสงสัย นิสัยแมวตัวนี้คือไม่เน้นวิ่งเน้นแอบเน้นเดินเข้าแบบไปหาที่แอบอะไรเงี้ย
เดี๋ยวพาลง เดี๋ยวเก็บใส่กระเป๋าตัวหนึ่งนะ
ระวังคนแก่ใช่ไหม
แม่ค่ะ
คนแก่นี่คือแมวพี่
ยังไงครับทำอะไรอ่ะเด็กปั้น JK
มากตกใจที่แมวหาย
ไม่นะ ไม่น่าไปอยู่กับไอ้ผู้ชายเลวเลย
สวัสดีครับผมตาครับ นี้เนื่องในโอกาสที่พี่เจคเอาผมกับพี่ก๊อตมานอนบ้านผมเลยคิดแผนการจะแกล้งพี่เจคได้เมื่อคืนและผมก็จะทำมันด้วยการ เอามะลิพี่เจคไปเที่ยว กอด กอด
โอ้ยเจ็บตา เปิดไฟทำไม
ไม่ได้เปิดรูม่าน
นี่เบียร์ก็เบื่อเบื่อเบื่อ
เร็วๆแผนการที่เราเตรียมไว้เมื่อคืน
ไปไหน จะไม่ได้
ลิซ่าพี่เจค
อะไรนะ
ลิซ่าไง
ลิซ่าอะไร
ลิซ่าแบ็คพิงค์
อลิสอลิส คนมั่วเร็วจะไปแกล้งเขาเรียกชื่อแมวเขาไม่ถูก
ยังดีว่ามันยังใกล้เคียงเมื่อคืน ผมเรียกมันว่ามีโซนเมื่อคืน
ก็ได้มีโซเหมือนกัน
ยังไม่รู้ด้วยจะเอาไปยังไงแต่ว่าโสดปกติมันไม่ดื้อไม่ใช่เหรออุ้มมันไปได้ไหม
ได้
จับล็อกคอมันอาฟงอ่ะ แล้วก็เดินแล้วก็จับเลย
ไม่ดื้อ
เขาไปเจอกัน
Stars look like me. Guess how I live. Bet every time you be wrong, you couldn't walk a mile in these kicks. You don't even know the path where I've been. Talk about rolling coins and make ends. Took a lot of L's but never did quit. Took it on the chin and look at my strength. Place that bet, the chips are all in. Say that you're pressure, you don't know pressure. I'm here for the bank and here for the extra.
เจเคไปไหน อ๋อแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่เอาไม่หิวเท่าไหร่ ไปนานไหม ชั่วโมงหนึ่ง อ๋อโอเค ขับรถดีๆนะ
ครึ่งกับครึ่งชั่วโมงหนึ่งเอาแมวออกไปสามชั่วโมงไหม
โอ้เออว่ะให้มันสงสัย
แล้ว มันไม่ได้ออกไปแล้วใช่ไหม
มันอยู่ตรงนู้น นี่มันมาตรงนี้
อยากเล่นกับมอเตอร์ไซค์นะลูกมอเตอร์ไซค์ขี่ไปได้
ครับ ได้ครับ
ขี่ไปรถ
มันทำหน้าหงุดหงิดตลอดเลย
มันไม่น่าจะมีหรอกมันอ้วน
หน้ามันบอก enjoy
เรามีสายจูงน้องไหม
เชือกฟางเอาเหรอ
ไม่ค่อยเข้ากับอันนี้เท่าไหร่มันดูเป็น แมวหรูแล้วเราไม่ใช่เชือกฟาง
มันคือแมวหงุดหงิด
ดึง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 
มันอายมันเอาหางมาปิดจิมมี่มันไว้
ไป ลงกระเป๋าเลยลูก
งำ ปา ปา ปา
ไป หนัก เดี๋ยวพี่สะพายให้ไหมพี่สะพายให้ดีกว่าไหม
ไม่ ตอนแรกมันไม่คิดว่าแบบมันก็รู้ว่ามันหนักนั่นแหละแต่ไม่คิดว่าวงสวิงมันแบบ ยกมือผ่านขึ้นมาว่าไม่แขนไม่ขาลงมา
ไป หนัก อันนี้นะคะคือรถจักรยานของยายนะเป็นจักรยานสามล้อ
ยาย
ยาย
ยายช่วยชีวิตสุด จริง
พายายขับรถเล่นหน่อยนะลูก
ได้ครับเดี๋ยวพาลูก เดี๋ยวเก็บใส่กระเป๋าตัวหนึ่งนะ
เออ
โว้โว้ว้าวว้าว
เฮ้ยเบนเบนเฮ้ยเบนมึงตีโค้งซะน่ากลัวเลย
เออ
จะให้ให้เราหลังไว้ก่อนนะ
เอ้ยรถคันนี้แพงกว่ารถเจ้าเด้อรถคันนี้แพงกว่ารถเจ้าเด้อ รถคันนี้แพงกว่ารถเจ้าเด้อ เฮ้ยเจอพาว่ะ
น่ะเห็นไหมบอกแล้วแครอทมาตอนแปดโมง นี่ไงไก่ทอดนี่ไง
อ่า
ปกติพากินไก่ทอดได้ไหมวะ
ได้
มีโซ ไม่ใช่
มีอะไรมันชื่อลิซ่า
อะไร
ดูในความ enjoy ของเรา กับ ฮัลโหล
เออ จับแมวตัวเนี้ยอุ้มอ่ะแมวคือแมวตัวเนี้ยนิสัยแมวตัวนี้คือไม่เน้นวิ่งเน้นแอบเน้นเดินเข้าแบบไปหาที่แอบอะไรเงี้ยนี่นี่ร้านนี้นี่ซ้ายมือนี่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 
นี่ไงล่ะโจ๊ก ไม่ต้องจะตักไปก่อน
อ๋อตักไป
ไม่ต้องจะตักไปก่อน
อ๋อตักไปก่อน
นี่อ่ะ
นิมนต์หลวง
หลวงตา
ทีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาเสเรสเนจังโหทาปจายโนจัตตารโอธัมมาวาทันติอายุวันโนสุขังพระลังเจริญ
โอเคค่ะทุกคนวันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีนะ <laughs> อันนี้เดี๋ยวนั้นเราไปไหนนะ
เราไปกินข้าวกันก่อน
โจ๊กเมื่อกี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราค่อยออกมันมันมีแมวจร
ในแมวจร
เมื่อกี้มันวิ่งมาสามสี่ตัวเดี๋ยวโดนตะปบ อ่า อะดึงดึงดึง
ทำตัวพี่เมย์นะพี่
<laughs>
ดึงอะดึงดึงดึงอะดึงดึงดึง
เดี๋ยวมันจะลง
ไอ้หนอไอ้หนอไอ้หนอ
<laughs> เอาละเอาละ เอาละคุมยังไงอยู่ครับทีนี้
เราคุยกันก่อนนะเจ้าต้องอยู่บนนี้นะห้ามไปไหนนะ อ้วนอ้วนอูปูอยู่นี่นะอ่านี่นี่นี่แป๊บนึงคุยกันก่อนจับไว้เออ
<laughs>
แล้วก็
ลองรถหลังนะ
นะนะนะมันกลัวมันกลัวมันกลัว นั่นนั่น อ๋อ
อะไร
มันจิก
<laughs> จิก
อ่ะ
<laughs> โดนจิก
อ่ะ อ่ะ shit
หนูจิกทำไมลูก
เฮ้ยขอดูเล็บหน่อยสิเฮ้ย
โอ้
แหลมปี๊ะ
โอ้โอ้แหลมเปียบเลย ใช่ไหมลูก
อืม ขี้โก้
<laughs> อุ้ย
เอา
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะ
<laughs> พี่เคยเห็นแมวที่มันทำอย่างนี้ได้ไหมก็
เหมือน ไอเด็กดื้อนี่ ไอเด็กดื้อนี่แม่ง โอ๊ยจะจะพูดยังไงกับมันเราซื้อของกินที่หน้าบ้านใช่ไหม
ใช่
โอเค
ใช่แต่มันหนักมาก
<laughs>
จริงๆนะเราถ่ายแบบมาเดินเล่นต่อเช้าเลย
เออ
เอาตัวนี้มา
เวแบบเวขโมยแมวอะไรอย่างเงี้ย
พี่ก๊อตมาแอบมองผมด้วย
ไม่ได้แอบมองหรอกมันกำลังจ้องหน้าแล้วก็บอกว่า ทำอะไร แล้วหน้าฉันนะแล้วแบบ ใครก็จะสังเกตนิดนึงถ้าใครสังเกตก็จะเห็นว่า ก็กินไม่มีหนวด <laughs> คิดอะไรอยู่ฉันโกนหนวดเนี่ย แล้วแบบมันมันกลมแล้วมันบวมมาเลยอะไม่น่าโกนเลย เอาอ้วนออกมา
เอาอ้วนอยู่ข้างในอ้วนแค่ต้อง หันหน้าออกมา
หนูต้องเดินออกมาลูก
ดูหน้ามันอยากออกมาตัวไหน หน้าบอกอย่ามาโยงกู อย่ามาเจ้า
มันตื่นที่หรือเปล่าเมื่อกี้มันหน้ามันตกใจมากเลยอะ
อืม ไม่รู้อ่ะเห็นหน้ามุนตลอดเวลา
อืม เอาไปทุกคนมาเดี๋ยวเรามากินข้าวกันก่อนนะเดี๋ยวจะพามีโซพาลิสพาลิส เดี๋ยวพาอลิสเดี๋ยวพาอลิสไปซื้ออาหารสัตว์แล้วก็ไปนั่งกินกับมัน เราจะไปนั่งกินอาหารสัตว์กับแมวนะฮะเนาะ
มา
หืม
พี่กับปลาไปต่อ
อืม เอาแอบมอง
มันเป็นอะไรฮะทำไมต้องแอบมองแบบเวลาตามรูน้อยๆอย่างนี้ฮะ
อืมหนึ่งหนวด
ขาดนะ
นี่แมวเจ๊เหรอนี่แมวเจ๊เหรอฮะ
ดราม่านะคะโรยทัวร์ลงนะคะ
มันขาดไหมล่ะ หยิบเข้าใจคำว่า หยิบ หลวมๆไหม
เอาก็จริงจริงๆหยิบจริงๆสิ
เอ้า acting you know ใครเขาจะไปทำแมวอย่างนั้น
ผมไง
น้ำเกือบพุ่ง ตลาดที่จะไปชื่อ เอาหมูย่างไปให้ ตลาดแมวน้อย ตลาดฐานเพชรนนท์โอเค
ตลาดแมวน้อยร้านนี้เขาไม่ได้มันแมวใหญ่ ไปเราไปเถอะ
เฮ้ยชึบ แป๊บนึง โอเค ลองรถ
รถต้องระวังเราเราคันใหญ่กว่า
วันนั้นมันขับมาแรงไงข้างหลัง
ไม่รถทุกรถต้องระวังเรา เพราะเรา มันเป็นจากมอเตอร์ไซค์คุณยาย <laughs> เขาต้องระวังเรา
อ๋อเขาเขาต้องระวังคนแก่ใช่ไหม
แม่คัก
คนแก่นี่คือแมว
ๆพี่ ก็เรายังบอกอยู่ถ้าพาคุณลุงมา
คุณยายค่ะ
ขี่รถเล็ก
คุณยายวันนี้คุณยาย
คุณลุงค่ะ
โบ โกนหนวดแล้วถ้าเกิดสมมติว่าหนวดยาวพอเลี้ยวตรง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายข้างหน้านะ ได้เหรอ ไม่ได้วะไอ้ข้ามคลองน้ำอย่างเงี้ยเหรอ
แม่
จะบ้า
แม่ แม่
จะบ้าไปได้ปะเนี่ย
ว้าวว้าวว้าว
ว้าย
ว้าวว้าวว้าว
อ้ายระวังนะไม่นะ
ตอนที่เราจะเฉิดฉายแล้วขับตกคลองสนุก
รั้ว เออโอ้ยมันมีรั้วกั้นไปได้อยู่
คลองคือแบบ
โอเค
ไม่นึงเราตรงไปอีกเหรอ
เลี้ยวขวานี่แหละไปเลย
Been on this long road, still riding through all of these potholes, won't faze me.
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายนี่ไงที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ โอ้โห โอ้ดูมันดูมันมันพากูขับเข้าตลาดค่ะ ไอเด็กคนนี้ ไม่ไหน ไปไหนเขาไม่ขับเข้าตลาดอีบ้า โอ้โห ดูดูดูความ ความดื้อ
นี่ผมมาจอดตรงนี้
โอเค ตอนนี้เราถึงตลาดเพชรเมืองนนท์แล้วนะ ก็เดี๋ยวเราไปหาร้านอาหารอาหารแมว อ๋อนั่นไงร้านอาหารแมวนู่นตรงนู้นเลย
ไหนวะ
ไก่สด
เอ้า ฮะ
ไก่สด แมวกินไก่สด อ่ะอุ้มมาของมาเออมีโซ ไม่ใช่ลิซ่าก็ไม่ใช่
เหมือนพี่สุ่มชื่อเล่นอ่ะ
เออ
นี่เปิดหูเปิดตา
ดูจิ ดูจิ ก็กังอะลึกนึกกังอะลึกจิ้วจิ้วจิ้ว เฮ้ยมันเยี่ยวกินแมวได้ไหม
ผู้บ่าวกินแมวติ
อืม
อ้าวไม่จริงอ่ะ แป๊บแป๊บแป๊บเราคุยกันใหม่ก่อนแป๊บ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 เออกอดคออ่ะดีแต่อย่าจิก
ฮะ
แป๊บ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเฝ้าเออ
ในขอดูเล็บหน่อยสิอลิสเอ้ยเล็บแหลมจังเลยลูก
อ๋อ ไม่มีใครเคยอุ้มติเฮ้ย ซื้ออะไร
ทีหลังอย่าหาทำแบบนี้นะมาปลุกฉันตอนเจ็ดโมงนี่ไม่ได้นะเวลานอนก็จะไม่พออยู่ละ เดี๋ยวจะบอกอ่ะซื้ออะไร
เราจะซื้อ ขนม
ขนม
แมวเลียไม่จะกิน
นี่แมวเลียอยู่นี่
เอาแมวเลียไปดีกว่า
โอ้
เซฟสตี้ให้มันกินจริงๆนี่นี่นี่ต้องกินแซลมอน
เอออร่อย
จริงนะความคิดอยากลองปล่อยเหมือนเดิม
ฮะ มันจะเดินมุดเข้าไปข้างใต้นี่ ดูทำหน้า นี่คือ หน้าของคนร้ายที่พาแมวมานะคะ
ช่วงนี้พบกับข่าวช่วยชาวบ้านค่ะ
จริงๆฉันน่ะไม่ใช่คนสมรู้ร่วมคิด แต่เป็นคนที่เหมือน โดนเขาบังคับมา ทำให้เป็นเหมือนพวกเดียวกัน อะไร
ควรหา
โอ้เจ็บ
มันกินไหมวะอันเนี้ย
มึงอาหารปลา รักทรายรักแมวรักซากุระ
เฮ้ยกัญชาแมวไม่เป็นเม็ดเขียวๆอย่างนี้เลย
อะไรลูก
ในรอบร้อยปีถึงได้ยินเสียงมันครั้งนี้
เออ เออว่ะนี่ไง เนโกะแมวก็ชอบ
นั่นนึงหาตะกร้า
ตะกร้าอ่าให้ฉันหยิบตะว้ายขอโทษค่ะ ให้ให้ฉันหยิบตะกร้าให้ถ้าซื้อแค่สองอย่างนะ
เอามาใส่ของใส่แมว
เอาเหรอ ไม่มันจะออกอะไร
อ่ะไปจ่ายตังค์
ฮะให้ฉันหยิบตะกร้าให้ซื้อแค่สองอย่างนะนะ เอาจริงปะเนี่ย
ยอ รสนี้อร่อยไหม
เออเอาทุกรสเนี่ย ดูซิจะกินอะไรอ่ะหยิบไปหยิบไปเออ เลิศ เออ เออนั่นละ เออ เออ ดี สวยงามโชว์
ก็ไม่ห้ามกันหน่อยเลยมันก็
อ้าวเหรอ
ตรงที่มัน
เอาก็คิดว่าจะเอาจริงๆอะไรอีก
เฮ้ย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 
ไอชุดหมานะมันไซส์ใหญ่นะ
เอา เบอร์เจ็ดเบอร์เบอร์สามมันจะเล็ก
เบอร์นี้
มีหมูด้วยให้เขาวิ่ง
ๆโอ้ มีงบทั้งหมด
เดี๋ยว อันนี้ให้ตัวอะไรใส่
หนูไง
เหรอ มีสายจูงด้วยนะ
แน่ฮะแน่ฮะแน่เอาหัวขึ้นแล้ว
หาอะไรหนูหาอะไร <laughs> ดูลำบากอ่ะ เออนี่เสื้อช้าง เจ เค มันชอบใส่กางเกงช้าง
ผมชอบใส่ผมเลยให้มันใส่ เฮ้ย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 
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว เออเลิศเลิศลากพื้นเลยจ้า เหมือนเหมือนเอากางเกงคนมาให้แมวใส่ เหมือนหนอน
ตัว หนูว่ามันหน้าไปเปล่า หนูว่ามันไม่สวยอ่ะพี่ขยับใจไหม
หรอเจ๊เจ๊เจ๊เอ้ยไม่ใช่เจ๊ต้าสายคอมันรัดเข้าได้อีกนะน่ะคอมันเล็ก
พี่ยาช้างเบอร์หกมี
โอเคใช่หก อ่ะ
นั้นเบอร์เจ็ดใช่ไหม
ใช่ครับ เดินหน่อยลูก หนูไม่เดินอ่ะ โอเคงั้นหนูนอนตรงนี้อ่ะเราเราเออลองปล่อยปล่อยสายเออเดินแล้วเดินแล้วเดินแล้ว เข้าข้างใน หนูจะ
รู้ไหมที่นั่นคือที่ไหนนะ
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วไป
มันสกปรกแล้วพี่เจก็จะด่าฉัน
โอเคเอาอะไร เอาอะไรเพิ่มไหมเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์ ไปเดี๋ยวเราจ่ายตังค์เราไปไหนต่อนะไป
เราต้องไปเซเว่น
ซื้อของทำกินกันเนาะ ซื้อไปปิกนิกที่ไหนกันดี
เราจะปิกนิกอยู่ผมเห็นสถานที่ไปแล้ว
ที่ไหน
เก้าโมงอะไรประมาณ
หน้าบ้าน
เหรอ
어느새 여긴 노을은 지고 밀려오는 너의 작은 바다. 시간은 우릴 감싸고 너와 내 발을 맞추며 우리.
อืมจึ้มสามสองหนึ่ง
เพื่ออะไร
อะไรก็บอกให้ฉันถ่ายอุ้ยหัวเถิกแป๊บนึงนะ หัวเถิก
มา
อ่ะ
พร้อมหรือไม่
พร้อมอะไร
กลับไปเจอพี่เจค
ไม่คือแกน่ะเป็นคนพาฉันออกมาฉันไม่ใช่ผู้สมรู้ร่วมคิดฉันไม่ใช่ผู้สมรู้ร่วมคิด
เอาแมวออกไปสามชั่วโมงไหม
เออว่ะแค่สงสัย ฉันไม่ใช่ผู้สมรู้ร่วมคิด
แต่พี่ก็มากับผมแล้วแล้วพี่ก็อุ้มแมวแล้วพี่ก็ทนถือกล้องแปลว่าพี่มีส่วนร่วมกับผมแล้ว
ไม่ใช่ส่วนร่วมแก
อย่ามาโม้อย่ามาพูดอย่ามาพูดพี่มีส่วนร่วมกับผมแล้ว
<laughs> ไปรับผิดกันไปเลี้ยวจ้า แกว่าไอ้เจ๊กจะกลับมายังวะ
กลับมาแล้วเถอะตอนนี้กี่โมงแล้วหรอ
ตื่นเต้นนะไม่รู้แต่มันก็ชั่วโมงกว่าแล้วนะมันบอกว่าแค่ชั่วโมงเดียวอ่ะ เออไม่รู้เรื่องเดี๋ยวเบรกเบรกก่อนเบรกก่อน
เดี๋ยวน้ำเงินน้ำเงินนะ
กลับมาเหรอ
กลับมาแล้ว เราเป็นเวรุ่นสักวันหนึ่งเรากลับมา
แค่นี้ก็รู้สึกผิดจะตายห่าแล้วเนี่ย ไปแล้วไปแล้ว
อาเมียน
อาเมน
อ้าว
มีคุณตา
คุณตาได้ออกมารับด้วย
ชาน่าจะ ไอ้เจ๊กินไหนวะไอ้เจ๊ ไปดิไปดิกลัวอะไร กลัวเหรอ กลัวเหรอ อยู่ปะวะ
ทีวีเปิด
มีคนดู
แม่งดูช่อง
ดูทีวีอยู่อ่ะ
เจ เค
อ๋อเปิดเขาเปิดช่อง เจ เค อยู่เอาไปไปครับไป เฮ้ยทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จะถึงมือมัน
มือ เจ เค อยู่ เราทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะเหมือนไปซื้อของมาเราไปซื้อของมา ไปซื้อของมาโอ้ยร้อนจังเลยร้อนมากเลยมาเข้าบ้านลูก เข้าบ้านดีกว่าแล้ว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  เฮ้ยเออ ปิดประตู เอาเจ๊กลับมาตอนไหนอ่ะ
เพิ่งกลับมากำลังดูช่อง YouTube ที่ดีที่สุดเท่าที่เคยดูมาอยู่
อ๋อ อ๋อเหรอ
ก็ว่าเมื่อกี้ถามคุณตาคุณยายหายไปไหนกันมาซื้อของเหรอ
อืมจะกินข้าวด้วยหิวข้าวมาก
เฮ้ยสิผมยังไม่ได้ซื้ออะไรมากินเลยเอาอะไรมากินกัน
อ๋อเหรอเอ้ยเดี๋ยวกินสมิธไหมเดี๋ยวทำสมิธให้กิน
อ่ะ ได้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 เอาเอาได้หมดเลย ทำไมอ่ะ
ไอ้เมคอัพมาเหรอ
อ๋อมันเป็นรอยแห่งอ่ามันเป็นรอย จารึกไว้ว่าเราได้ทำวีรกรรมอะไร
ชื่ออะไรมาถ้าใครอยากรู้ไปดูช่องอู่จุนนะบอกเลยจริงๆ
มา เจ เค Cannonball เย้
หน้ามันลงน้ำอ่ะ
มันเป็นบาดแผลลูกผู้ชาย
กระโดดน้ำ
you know that
เออ you know that you know
No
no
ไปกินอะไรกันดี
ได้ได้ทำให้กิน เจ เค รอตรงนั้นแหละเดี๋ยวทำเข้ามาให้
อ่ะ โอเคครับ
โอเค
เดี๋ยวผมทำแซนด์วิชไส้แมว
แซนด์วิชที่แซนด์วิชแซนด์วิชแล้วไม่ถามหาแมวเลยเหรอวะ
มันลืมแมวแล้วมันเลี้ยงแล้ว
จริงปะเนี่ย คือจะเอาแมวไว้ตรงนี้เลยเหรอ
ดูหน้า
อลิสหนูไม่ได้เข้าบ้านนะลูก พ่อไม่ถามหาเลย
เฮ้ยจะลืม
เราทำตรงนี้ไหมทำตรงนี้ไหมเนาะตรงนี้เนาะ จะถือจะถือเข้าไปเลยเหรอ
เจ๊ก เอาลิซ่ามาส่ง
ฮะ
อลิสอลิส
เอ้า
น้ำหมอน
อ้าวมันไปไหนมา เอาอลิสอลิสไปเที่ยวมาเหรอ
ไม่มันก็ตอนนี้นี่แหละ
เอาอลิสไปเที่ยวมาเหรออุ้ย
ใช่นะ
อลิสมีของแถมมาด้วย อ้าวเอามันไปเที่ยวมาเหรอ
ไม่มั้ง
อ้าวเหรอ
เออว่ะ
เจเค
ไม่ได้สังเกตเลย
ไม่ถามหาแมวตัวเองบ้างเลยเหรอ
ไม่มันไม่ มันไม่รักแมวตัวเองแล้ว
อ๋อ อ๋อถ่ายคลิปด้วย
อ๋อใช่ไง
อ๋ออ๋อผมต้อง โอ้ยยังไงเชี่ย
ไม่ทันละไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ทันละนั่งที่เดิม
เชี่ยลิไดไปไหนอ่ะเชี่ยตา
ตกใจเหรอ
เชี่ย
จับแมว
เอาแมวไปขโมยมาเหรอ
เอาบ้าน เอาแมวไปขโมย
ไอ้ขโมยแมวไปเหรอ เชี่ย คาดไม่ถึง คาดไม่ถึงเลย จิตใจทำด้วยอะไรครับเนี่ย โอ้ เม
mission เป็นไงครับ
เดี๋ยว
fail
โอ้
โดนที
ไหมครับ
อลิสอลิสไม่นะ
โอเค
อลิสโดนไอ้ผู้ชายที่ไหนไปตะลุมกำบอลมาไปตะลุมกำบอลมาอลิสอลิสไอ้แบบไอ้สเบตอลิสเบตจังโอ้ไอ้สเบตจังมีท่าตัวไหนซื้อเสื้อมาให้ได้เหรอจ๊ะ น่ารักที่สุดเลยวันนี้ไปอ้อนอะไรเขามาได้เยอะบ้างเอ้ยอ้อนมาเยอะๆนะถ้าไปแบบเนี้ยหืมเอาอะไรมากินบ้าง
เสียไปห้าร้อยไม่เยอะมั้ง
โย่ เออเหรอลิสมากไอ้แมวลูกหลัก ที่หลังเอาห้าพันเลยนะ
เป็นไงทีหลังก็ห้าพันนะ
เหลือห้าพัน ตบหมอน
โอ้ ตายแล้วเจ็บปวดใจ มีคนขโมย เอ้ยขโมย
จีเมลมอย
มีคนขโมยแมวไป มันฉันเจ็บปวดใจเหลือเกินแล้วเราก็ดันไม่รู้ด้วยนะ เราก็ดันดูช่อง YouTube ที่สนุกแล้วก็มีคุณภาพมากที่สุดเท่าที่เคยดูมาในประเทศไทยชื่อช่อง เจ เค นะครับผมตายแล้วไม่ทันรู้เลย
เอาไงดีวะ
เกิดการแบบตกใจได้ปลอมที่สุดที่เคยเจอ
มาก
อลิ
ตกใจที่แมวหาย
ไม่นะอลิสัน ไม่น่าไปอยู่กับไอ้ผู้ชายเลวเลยไม่น่ามันกระจอกอะไร อย่าไปอยู่กับมัน
ไปหิวอ่ะทำเป็นไม่ดีกว่านะ
โอ้ยฟัง อะไรฟัง
ล้างมือ
วันหลังจะไปอยู่กับไอ้กระจอกนี่นะ
งานตั้งกล้องไว้นะ
อลิสไปทำอะไรมาบ้างหืม อลิสฟังได้พูดบ้างไหมในคลิป นี่
เฮ้ยมันพูดนะ
เฮ้ย
มันพูดด้วย
พูดว่า
มันร้องเหนียวรอบนึง รอบนึงแล้วมัน
เย็ดปกติอลิสเขาเป็นแมวที่ถูกฝึกมาเพื่อให้เป็นคู่หูของยูทูบเบอร์นะครับเขาก็จะแบบเงียบๆไม่พูดเลยเพื่อที่จะไม่ส่งเสียงดังแล้วก็ขัดจังหวะของตัวผมแต่แบบอุ้ยครั้งนี้เขาพูดด้วยแล้วอ้าว เอาไปแล้ว เพื่อปกปิดรอยช้ำทางกายภาพของผมเราจะอยู่กันในสภาพนี้นะครับผมแว่นเรแบนสีดำไม่ใช่หรอกแว่นอะไรยี่สิบบาทที่ตลาดนัดเนี่ยแหละคุณก๊อตครับคุณทำอะไรมาครับเนี่ย
นี่ทำแซนด์วิชแฮมชีสแล้วก็เป็นแบบ
ยอ
ยำสาหร่ายญี่ปุ่นให้กิน
อ๋อโอ้แซนด์วิช breakfast ยามเช้าโอ้มันถือว่าเป็นการเปิดคลิปที่ดีนะครับเนี่ย
ใช่แหละ ใช่แล้วดูเจ้าของคลิปนะฮะ
อ่า
ผมกำลังดูเด็กปั้นอีกคนหนึ่งอยู่ครับ
เด็กปั้นเหรอครับนายครับเด็กปั้นอีกคนหนึ่ง
เขาไลฟ์ตัวจีกับคุณเหรอ
โอ้คุณมีร่างหยินหยางด้วยเหรอเนี่ย โอ้เขามีแฝดของเขานะครับทำงานอยู่กับผมจริงๆแฝดของเขาทำงานกับผมมาประมาณห้าปีแล้วนะ
เขาเขียนแคปชั่นด้วยครับ
ยังไงครับ
ทำอะไรอ่ะเด็กปั้น JK ผมก็ยังไม่รู้เลยผมทำอะไรให้เขาครับ
ขอเป็นตัดต่อผมเองนะครับชื่อเท่ก็จะเป็นน้องชายของ ตาต้านะครับผม
ถ้าผมไม่ว่างผมก็จะให้เขามาถ่ายคลิปแทนผมเนี่ยแหละ
ใช่ ก็เขาชื่อเทเท่ยังไงก็อย่าลืมทักเขานะครับผม โมโลน่านี่มันเอามาแบบมาร์กตาแก้รอยช้ำได้ไหม
พี่ก็หาทำเล่นเนาะ
เอาเอาจริงไหม
เนี่ยดูสิดูสิมันสามารถแปะตาได้เลยนะเดี๋ยว
อ่าแปะเลย <laughs> ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
แก้รอยช้ำ
พี่ไม่ตกใจอะไรกับมีโซหายไปไหน
อะไรมีโซอะไรอลิส
เชื่อไหมทางคลิปอ่ะผมไม่เรียกว่ามีโซผมก็เรียกว่าลิซ่า
มัน
เอามะลิพี่เจ๊กไปเที่ยวลิซ่าพี่เจ๊ก
อะไรนะ
ลิซ่าไง
มีโซ ไม่ใช่
มีอะไรมันชื่อลิซ่า
อลิ มีโซ ไม่ใช่ลิซ่าก็ไม่ใช่ จะพามีโซพาลิซ่า
ลิซ่ามันเกี่ยวอะไรจากไหนอะอลิซาเบธ คืออลิซาเบธผมตั้งชื่อตามแบบเจ้าหญิงเลยนะเจ้าหญิงอลิซาเบธแต่แบบชื่อเล่นมันชื่ออลิสไงเพราะถ้าเรียกอลิซาเบธมันก็ยาวไปแต่มีโซมันเป็นแม่ของเขานะครับผม
ดูดูในสคริปต์
ฮะ
ลิซ่า
ลิซ่าลิซ่าอะไรอ่ะ
ซ่ายาว
เขียนในสคริปต์เขียนตอนคืน
ๆมั่วไปหมด ตอนแรกอ่ะมันมันพูดบนรถว่าลิซ่าอะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวจะพาลิซ่าไปนู่นไปนี่ไปนั่นนี่ก็ย้ำนะลิซ่า ใช่ลิซ่าไง
โอ้แบ็คพิงจัด หรือว่า แมวผมจะกลายเป็นศิลปินระดับโลกไอ้ลิซ่าจ๋า ลิซ่าโอ้โห ลิซ่าเขาซื้อตัวนี้มาให้ตั้งแพงลิซ่าเอาไปคุกกี้แล้วเหรอลิซ่าจ๋า ลิซ่าเซเบ็ดลิซ่าสเบ็ด คือผมมาอยู่กับแมวผม
อ่า
ผมก็ไม่เคยคิดว่าผมอยู่กับแมวเลยดูดิ มันไม่มีเสียงเลยนะอลิสอะ
ไม่มีเสียงไม่วิ่งไม่อะไรเลย
ไม่แต่ว่ามันหายไปตั้งพี่กลับมาผมอุตส่าห์กลับมาหลังพี่ตั้งชั่วโมงนึงพี่ก็ควรแบบสงสัยนิดนึงเอ๊ะทำไมลิซ่าไม่เห็นเดินมาลิอาลิส
อลิส ก็ไม่รู้ก็ปกติมันก็เงียบอยู่แล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งคิดว่าแบบถ้าจะให้อาหารมันมันก็จะคงมีกระดิ่งมา
อ่า
ผมก็เลยไม่รู้ ลองปิดเป็นแนวตั้งไหม
สำหรับวันนี้ก็ฝากไฮยูเจลลี่ HI-END ชาฝากเพื่อนๆของเราทุกคน เดี๋ยวจะขึ้นตรงนี้ นี่ขึ้นแล้วนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเจอกันใหม่บ๊ายบายจุ๊บมั่ว
I run it. What? Every single day going M I A. Yeah, I'm over, yeah, what more can I say? 너는 지루해, move out of the way. Just let it go, boy. Money bling bling, style bang bang. Bet you don't recognize me. Only love me when I'm leaving. Don't you know that it's so ironic? 'Cause I don't need you by my side. I'll be fine. 혼자가.